สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราตามไปทำจักรยานดอกไม้กันนะคะต้อนรับวาเลนไทน์นี้นะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เราไปดูอุปกรณ์กันด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้จักรยานตัวไหนมาทำเป็นจักรยานดอกไม้กันนะคะ ตอนนี้เรามาที่หลังบ้านนะมีมอเตอร์ไซค์สมัยที่ฉัน อยู่ปหนึ่งค่ะ จักรยานนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกว่ามีไม้กวาดกวาดหลังบ้าน แต่เราจะเลือกคันนี้นะคะ ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปกลางๆนะคะ มาทำจักรยานดอกไม้กันนะคะ อ่าทีนี้ก็ไปหาอุปกรณ์ต่อ เดี๋ยวฉันหาอุปกรณ์ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่มีเงินซื้อใหม่ค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะ เรามีสีทาบ้านที่เราเพิ่งทำบ้านหลังใหม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราใช้สีขาวค่ะในการทาแล้วก็ทำดอกไม้กันนะคะ จริงๆเดี๋ยวเราเริ่มจากการทาสีนะคะ ตามมาเลยค่ะ ปัดฝุ่นให้ทำความสะอาดนิดนึงนะคะ มันจะมีหยากไย่อยู่นิดหน่อย โอเคค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วมีจักรยานนะคะ แล้วก็มีสี วันนี้เราใช้สีขาว แล้วก็มีแปรงทาสีค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นกลายเป็นจักรยานดอกไม้แต่งหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ โอ้โห สีข้นมาก เริ่มทาเลยค่ะ ระวังกระเด็นเข้าตานะคะ ระวังหน่อย ตอนนี้เราจะทาทุกส่วนของจักรยานนะคะ ให้กลายเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาดอกไม้มาตกแต่งที่หน้าตะกร้ารถเรานะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้สีแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งดอกไม้ที่ตะกร้าหน้าของรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางดอกไม้แล้วค่ะ นี่จะสวยก่อน ลองก่อนนะคะ ว่าแบบไหนสวย เต็มเสียงวางไปก่อนนะคะ ดอกไม้เยอะมาก อ่ะน้องญาญ่าอยากทำ
ก็
ญาญ่าอยากทำ
หลายหลายสีไง
อ่ะทำเป็นหลายสี เดี๋ยวแซมแซมเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ลองมาดูเมื่อกี้น้องย่าลองมาช่วยแต่งนะคะ ที่จริงมันมีดอกสีเหลืองอยู่ เดี๋ยวเราลองชมพูก่อนนะคะ
เชิญไปไม่ใช่แต่ตรงมาวิ่งมันรักฉันเป็นเกิดแต่
ตอนนี้ลองลองแซมแซมสีเหลืองเลยนะคะ
ใช่เหมือนเหมือนคนอื่นอะไรจนเธอคิดตรงในกันแต่ไม่ค่อยสวยกับสายตาเป็นเพียงในใจ
โอเคค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกไปที่หน้าบ้านกันนะคะ ว่าจะแต่งรถสวยไหม
แม่ไหนบอกว่าแม่
โอเคค่ะ ตอนนี้เอามาวางไว้ที่หน้าร้านแล้วนะคะ ก็ก็สวยใช้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ สีสดดีค่ะดอกไม้ อ่า เข้ากับร้านจักรยานของเราเลยนะคะ อาจจะเปลี่ยนมุมไว้บ้างนะคะ แต่ตอนนี้โชว์ก่อน นะคะ